Cody Rhodes หรือที่รู้จักกันในชื่อ The American Nightmare เป็นนักมวยปล้ำรุ่นที่ 2 ที่สืบทอดความยิ่งใหญ่จากป้าป๋า Dusty Rhodes และพี่ชาย Dustin Rhodes ปัจจุบัน Cody Rhodes เป็นสุดยอดพระเอกยุคใหม่ของ Wwe และแฟนๆ ต่างก็คาดหวังว่าเขาจะทำอะไรต่อไป แต่วันนี้เราจะมานำเสนอ 30 เกร็ดความรู้ของ Cody Rhodes ที่คุณอาจจะรู้หรือยังไม่รู้ก็ได้ Cody Rhodes เป็นนักมวยปล้ำคนแรกและคนเดียวใน Wwe ที่เสียแชมป์แท็กทีม และได้แชมป์แท็กทีมกลับมาในเวลาเดียวกัน เอ้า งงกันละสิ เราจะอธิบายให้ฟัง ในศึก Night of Champions ปี 2008 โคดี้และ Hardcore Holly ต้องป้องกันแชมป์แท็กทีมกับ Ted DiBiase Jr. และคู่แท็กทีมปริศนา โคดี้หักหลังโฮลลี่ และเปิดเผยว่าตัวเองคือคู่แท็กทีมของเท็ด เรื่องราวก็เป็นเช่นนี้นี่เอง ถ้าไม่มี Cody Rhodes ก็จะไม่มีค่าย AEW ซึ่งเป็นคู่แข่งของ Wwe ในปัจจุบัน เพราะเขาเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งร่วมกับเพื่อนของเขา The Young Bucks และ Kenny Omega ซึ่งเขาได้อยู่ตำแหน่ง Executive Vice President แม้แต่โคดี้ก็ไม่ค่อยได้พูดออกสื่อบ่อยนัก แต่เขามีเชื้อสายคิวบาด้วยนะ ซึ่งได้มาจากหม่าม้าของโคดี้ หลังจากออกจาก Wwe ในปี 2016 เราได้เห็นคู่ต่อสู้ที่น่าสนใจของโคดี้มากมาย เช่น การเจอกับ เคิร์ก แองเกิล วิล ออสเปรย์ คริส ฮีโร่ โคตะ อิบูชิ หรือ แซ็ก เซเบอร์ จูเนียร์ โคดี้เคยเล่าว่าเขามีชีวิตที่ค่อนข้างจะตรงข้ามกับนักมวยปล้ำคนอื่น เขาเริ่มมวยปล้ำจาก Wwe เลย แล้วค่อยไปปล้ำอินดี้ แต่นักมวยปล้ำหลายคนอาจต้องปล้ำอินดี้ก่อนแล้วไป Wwe โคดี้รู้อยู่แล้วว่ากิมมิค Stardust ไม่มีทางไปรอด และก็ไม่รอดจริงๆ แต่เอาจริงๆแล้วชอบมากนะ เขาตีบทแตกมาก แต่ดูเหมือนเขาไม่ใช่มนุษย์จริงๆอ่ะ แถมแต่ละครั้งเครื่องแต่งกายก็แทบไม่ซ้ำกันเลย เราว่าเป็นสีสันมากๆ แต่ก็เศร้าที่มารู้ทีหลังว่าโคดี้ไม่ชอบบทบาทนี้เลย และไม่อยากพูดถึงอีก และรู้ไหมว่าหลายคนน่าจะลืมกันแล้ว Stardust เคยร่วมทีมกับ The Ascension ในนาม Cosmic Wasteland อย่าล้อเรานะ เราเคยคิดว่าโคดี้จะนำทีมนี้มาเจอกับ Bloodline ด้วยนะ เขายอมรับว่าเขามีความหลงใหลในซิการ์มากๆ ซึ่งฉากสูบซิการ์ของโคดี้โผล่มาครั้งแรกใน New Japan ซึ่งเราไม่น่าจะได้เห็นฉากเหล่านี้ใน Wwe แน่ๆ หนึ่งในกฎการทำงานที่สำคัญของเขาคือ เขาต้องเนียบตลอดเวลาเมื่อมีการถ่ายทำดังนั้นเราจะเห็นโคดี้ใส่สูทบ่อยๆ ให้เราเห็นเสมอ เป็นเรื่องบังเอิญมากๆที่ทั้งพ่อ Dusty Rhodes และลูก Cody Rhodes ต่างได้เป็นแชมป์ NWA ในอายุ 33 ปีเท่ากัน และเป็นคู่พ่อลูกครั้งแรกที่ได้เข็มขัดนี้ ก่อนที่จะมาใช้ท่า Cross Rhodes จนถึงปัจจุบัน ท่าไม้ตายแรกของเขาคือ Silver Spoon DDT Cody Rhodes รู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณ Undertaker มากๆ จนยกให้เป็นพระเจ้าในสายตาเขาเลย ที่อนุญาตให้เขา dropkick ใส่ตัวเองใน Royal Rumble ปี 2008 เดิมทีฉายา American Nightmare เคยถูกใช้มาแล้วโดยพี่ชายโคดี้ ดัสติน โรดส์นั่นเอง โคดี้มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองด้วยนะ โดยใช้ชื่อช่องว่า Nightmare Family ซึ่งในช่องนี้ก็จะอัปโหลดผลงานการปล้ำของนักเรียน ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนมวยปล้ำของโคดี้นั่นเอง รู้ไหมว่าโคดี้มีหนังสือนิทานของตัวเองด้วย โดยใช้ชื่อว่า Cody Heart of the Mountain ซึ่งจะออกไปในแนวการผจญภัยของผองเพื่อน The Elite และมีโคดี้เป็นตัวเอก Twinkle Twinkle Little Star ซึ่งเพลงโปรดของโคดี้ที่เขาชอบร้องให้ลูกสาวเขาฟัง ดัสตี้ โรดส์ตั้งชื่อโคดี้จากวิลเลียม บัฟฟาโลบิล โคดี้ซึ่งเป็นนักแสดงและนักล่ากระทิง ทุกคนอาจจะสังเกตแค่รอยสักของโคดี้ที่คอและหน้าอก แต่เขาก็สักที่นิ้วเหมือนกันนะ ซึ่งเป็นรูปของสัญลักษณ์ในเกม The Legend of Zelda มื้ออาหารของโคดี้ที่กินบ่อยๆ คือไก่ย่างถ่าน พร้อมข้าวชนิดไหนก็ได้ และโคดี้ก็ยอมรับว่าเขาเกลียดผักมาก แต่เทรนเนอร์ก็ยังแอบใส่ในมื้ออาหารของเขา เชื่อไหมว่า Scorpio Sky เป็นญาติกับ Cody Rhodes เชื่อเราเถอะ ก็เป็นญาติกันจริงๆ ในปี 2016 โคดี้ในนาม Stardust แพ้ถึง 41 แมตช์ติดต่อกัน และออกจาก Wwe ในเวลาต่อมา หลายคนอาจจะลืมไปแล้ว แต่ Cody Rhodes เคยอยู่กลุ่ม Bullet Club ด้วยนะ พูดถึงชุดเปิดตัวของโคดี้นั้น ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวละคร Homelander ในซีรีส์ The Boys Cody Rhodes เคยคอสเพลย์เป็น Venom Snake จากเกม Metal Gear Solid ในรายการ ROH Final Battle ในปี 2018 ถึงแม้ช่วงหลัง Cody Rhodes จะย้อมผมทองมาตลอด แต่เขาเคยย้อมกลับเป็นผมดำชั่วคราว ตอนเจอกับบอดี้ลีน้องหมาสายพันธุ์ที่โคดี้ชอบที่สุดคือไซบีเรียนฮัสกี้และไม่แปลกที่โคดี้จะมีดูแลไว้หนึ่งตัวคือฟาโรห์น้องหมาที่เคยโผล่มาทั้งใน AEW และ Wwe
เกร็ดความรู้เพิ่มเติม เดอะร็อคนี่เคยหยิบฟาโรห์มาด่าจนเละเทะเลยนะ อย่างฮา
Cody Rhodes เคยจูบกับเคนนี่โอเมก้ารวมทั้งโคตะอิบูชิด้วยนะ เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปแรกที่มีสาระที่สุดของช่องนี้ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นการทดลองก่อนนะคะ สัญญาว่าในอนาคตเราจะมีคลิปที่มีสาระแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ Cody Rhodes เคยจูบกับเคนนี่โอเมก้ารวมทั้งโอตะอิบูชิด้วยนะ
โคตะ
<laughs>